สวัสดีค่ะแฟนค่ะกับช่อง FantaWanis นะคะ วันนี้จะพาไปซื้อน้องปลามา เพิ่มนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีแค่ 6 ตัว แล้วก็คือ ตามความเชื่อของคนจีนนะคะ ก็คือต้องมี 7 8 9 เราก็เลยต้องไปซื้อน้องมาเพิ่ม ไม่รู้ว่าจะซื้อ 1 หรือ 2 3 ตัวดีนะคะ แต่ไม่เกิน 9 ตัว ในตู้ต้องไม่เกิน 9 ตัว โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปซื้อน้องปลากันค่ะ บ๊ายบาย โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาเลือกน้องปลากันนะคะ ว่าอยากได้สายพันธุ์ไหน เท่าที่แฟนดูมานะคะ ก็คืออยากได้ทุกสายพันธุ์นะคะ น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ เอาตัวไหนดีนะ น่ารักทุกตัวเลยค่ะ เดี๋ยวไปเอาถังกับคุณลุงก่อนนะคะ Thank you. ไป ตักน้องกัน Sorry อ่ะ ไปแล้ว การเลือกซื้อปลาทองของแฟนนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เราต้องมาดูว่าเราชอบสายพันธุ์ไหน ว่าเราชอบสายพันธุ์อะไรนะคะ อย่างที่สองเรามาดูสีของน้องนะคะ สีของน้องต้องสด เกล็ดต้องวาว แล้วก็มาดูที่รูปร่างของน้องนะคะ ความสมบูรณ์ แล้วก็ครีบของน้องนะคะ ต้องไม่หักและไม่งอนะคะ และที่สำคัญน้องต้องว่ายน้ำตลอดเวลา เมื่อเราได้ตัวที่ถูกใจค่อยจับน้องขึ้นมานะคะ ได้ไหม เรียกเลย ไปน้องมาแล้ว 9 ตัวแล้วไง ใหญ่ๆแบบนี้มากเลยอ่ะ น้องน่ารักมาก โอ้ย ฮัลโหล ลุงแพ็คให้นะ
哦，sorry。
ไม่มอง
ซื้อบัวไม้ที่แปลง
อ๋อ
อังก็有卖那种红糖螺，没有。
เพิ่มอะไรนะสีแดงๆใช่
你这放这样一只水
โดนแสง
你这样做。
ตัวใหญ่มากเลย หลังจากที่ได้น้องกลับมาแล้วนะคะแฟนจะไม่ปล่อยน้องทันทีนะคะแฟนจะเอาลงไปทั้งถุงแบบนี้เลยนะคะ เพื่อให้น้องได้ปรับอุณหภูมิก่อนนะคะ ก่อนที่จะลงสู่ตู้ใหม่นะคะ หรือว่าบ้านใหม่ของน้อง เรามาปล่อยน้องกันค่ะ ดูแฮปปี้กับบ้านใหม่มากเลยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะคะ ว่าเฟนจะพาไปทำอะไรที่ไหนในสิงคโปร์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ